โคกนาหนองโมเดลนะ
อยู่ไม่ถูกที่
ติดตามนะครับเนี่ย
ล้านความดีก็ไม่มีความหมายค่ะ
กำลังเริ่ม
อันนี้เรื่องจริงเรื่องหนึ่งเลยนะคะ สังคมบางสังคมใช่ว่าจะเหมาะสมกับเรา ทำดีให้ตาย ไม่ใช่พวกของเขา เขาก็มองไม่เห็นค่ะ จริงใจให้ตาย
ตรงกลางสิเฮ็ดเป็น
ไม่ใช่คนของเขา ก็มองเราไม่ดี
ที่พักนะครับ
จะอยู่สังคมนั้นๆได้ก็มีอยู่สองวิธีค่ะ
หน้า แล้วก็สิเฮ็ดเป็นขั้นในข้างใน เพราะว่าสิเฮ็ดเป็นหน้าแล้วก็
วิธีแรก เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนของเขา
ขึ้นตะข่าย
กับวิธีที่สอง ออกมาจากสังคมนั้น
โอ้
แล้วก็หาสังคมใหม่ อย่าเพิ่งโทษตัวเองค่ะว่า
เลี้ยงกบนะครับเลี้ยงกบเลี้ยงปูข้างใน
ทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี
ข้างล่างสิเป็น
ให้ความจริงใจไป
บริหารจัดการน้ำเนาะ
ยังถูกแทงข้างหลัง
ให้มัน ใส่ตลอดปี
ก้าวออกมาจาก safe zone ค่ะ
ขึ้นลึก3เมตร
อย่าให้ความสำคัญกับที่ที่เราไม่มีความหมาย ลองเปลี่ยนสังคมดูนะคะ บางทีผลลัพธ์อาจจะดีกว่าที่เคยเป็นค่ะ
โอ้เบิ่งหน้างานก็แล้วเนาะ